สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ฝนตกครับ จะพาท่านผู้ชมครับเดินทางไปหาปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับจะพาไปเยี่ยมปู่นะครับจะพาไปฟังอาการปู่เป็นจังไดนะพี่น้อง กำลังเดินทางนะครับ ฝนตก อ่าบองตกบองบ่ตกพี่น้องแต่ว่าตกบ่แห้งที่ท่านผู้ชม ตกบ่พอเป็นน้ำนะครับผม เอาเดินทางไปน้ำกันท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวจังไปพ้อกันนะครับ เดินทางมาฮอดแล้วครับท่านผู้ชม มื้อนี้ว่าจะพา เอฟ ซี นะครับแฟนคลับนะครับ ทั้งช่องมาเยี่ยมปู่ห้าเจ็ดแปดพี่น้อง นะครับปู่บอยู่นะครับท่านผู้ชมเพิ่นว่าปู่ ไปโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นเนาะพี่น้อง เออ นะครับ เอาเนาะพี่น้องเนาะ ปู่บอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับมื้อนี้ว่าจะเข้ามาเยี่ยมปู่จะมาถามอาการปู่เป็นจังไดนะครับปู่เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวาน ตอนเย็น นะครับพี่น้องเดี๋ยวจังไดก็จะอ่าแจ้ง เอฟ ซี อีกที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับปู่ห้าเจ็ดแปดพี่น้อง ปู่ เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจึงจะแจ้งอาการให้อีกที่หนึ่งว่าปู่เป็นยังไงแต่ว่าครับ อ่าได้ยินว่านะครับเพิ่น ท้องเสียพี่น้องนะครับอ่าอาการบ่ดีนะครับผม ก็เลยเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานนะครับ อ่า เอาจังรอฟังเด้อพี่น้องเด้อนะครับปู่ไม่อยู่นะครับปู่เข้าโรงพยาบาลนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าผ้ามารับชมโค้งสุดท้ายปู่บึงกาฬแล้วพี่น้องเนาะไปหาปู่ห้าเจ็ดแปด ว่าจะไปเยี่ยมอาการปู่ปู่บอยู่นะครับ ปู่เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวจึงรอฟังอาการเดี๋ยวจะมาหาปู่อีกรอบหนึ่งหรือจังได เนาะครับท่านผู้ชม อ่ะก็เลย ผ้านะครับ มาหาปู่บึงกาฬงวดที่ผ่านมาสี่สิบนะครับศูนย์สี่นะครับท่านผู้ชม อ่าปู่ให้ต้องงวดแล้วนะครับ อ่ามาฟังนะครับ อ่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับโค้งสุดท้ายไม่ให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้เอานะครับบ่าวเถาน้ำปัจจัยนะครับ เอฟ ซี นะครับเพิ่นฝากมาทำบุญน้ำปูเอาท่านผู้ชมนะครับสาธุบุญน้ำเด้อนะครับผม สาธุนะครับผม สาธุครับปู
โชคโชคโชค
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อืม
ครับ จังไหนปู ปล่อยตัวเลขไปแล้วฝันดีป่ะครับ
ฝันว่าเพิ่นฝันนี่ฝัน กูคืนอยู่
ฝันคู่ขึ้นติปู
แต่ว่าตัวใดเน้นๆเขาจังเอา
โอ้ ครับ อ่า
อันหลวงปู่ก็
รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับสายยาปู
อธิษฐานว่า
ครับ
ไอ้ ไอ้บ่าวเฒ่าสิมาหาหลวงปู่อธิษฐาน
ครับ
พอดีก็เลยจุดธูปจุดเทียน
จุดธูปจุดเทียนบอกปู
เอ่ออัน
ครับ
ว่าพอดีไปเห็นธูปอันธูปไอ้ไข่แหมก็เลยจุดจุดลองมึงก็เป่าเทวดาลองมึงก็
ครับ ครับปู ครับ
จุดคือดอกบ่เคยจักเที่ย
ครับ
นี่
โอ้
มันเป็นเลขงามแท้สนุก
ครับผม
หนึ่งหนึ่งหกป่ะค่ะ
นั่นแหละ
หนึ่งหนึ่งหกปูปูจุดมาไหนนี่ปู
ปู่
จุดลงหนึ่งนั่นแหละ
อ่าพอดีว่าไอ้โทรหาปูพี่น้องว่าจะเข้ามาหาเขามาหาปู
เออ
ปูก็เลยจุดธูปจุดเทียน
มัน
หนึ่งหนึ่งหก
เออ
นะครับท่านผู้ชม
จุดลองมึงสิดอกบ่เคยจุดจักเที่ย
<laughs>
เออลางเที่ยมันก็แม่นเด้ล่ะ
ครับ
หลวงปู่ก็บ่ค่อยเชื่อเรื่องหมู่นี้เนาะก็บ่ก็เลยจุดลองมึงมันแม่นอีหลี
ครับ
ค่ะ
ติดอกมันมีเลขอีหลีบ่ซั่นดอก
<laughs>
อืม
อ่า
มันซั่นนะ
เอา จังไหนปูที่ปูไห่ตองวดนี่ครับท่านผู้ชมปูไห่ตองวดแล้ว
เออ
นะครับห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้ากับสองแปดอันนี้งวดที่แล้วท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาสี่ศูนย์มาศูนย์สี่ให้ล่างไปบนเนาะปูเนาะ
แม่น
อ่าแตว่าปูกันเน้นนี่ละอ่า
เอาบาดนี้
บาทนี้จังไหนปู
เอาเอาแต่ตัวเด่นๆใส่กันโลดเนาะ
ครับ
เออ
ใกล้เลยเด้ปูใกล้มือเลยเด้
เอาบักเด่นๆเลย
ต้องสรุปเลยเด้ปู
สรุปเลยเหรอ
ครับรุ่นใหญ่
ใจต้องนิ่งแต่ว่าต้องตัดออก
อ่า ครับ
มันสิหลายหาง
เอาสิหลายหาง
เออ
ครับผม
อืมเอาบนหางหนึ่ง
ครับ
โอ้บนบนนี่จักสองซะไป
จะตัวใดปูจะมีเพิ่มตัวใด
ตั้งแต่ยี่สิบหางก็ยังมีดอกสิบหกหางก็ยังมีดอก
<laughs> โอ้ยอย่าว่าหลายปานนันทปูนะครับ
เออ
แต่ให้หางเดียวสองหาง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าหลายอยู่
แม่นอยู่
อ่าเอาหน่อยๆถูกคือถูกผิดก็คือผิดแหละครับเพิ่นว่า
เออ เออแต่ฝากไว้จักหางหนึ่ง
จากหางหนึ่งบ่ปู
ฝากตัวมัน
ตัวมันออก
มันมาดูนะตัวมันออกไป
ฝากตัวมันออกเลย
เออ
ตัวใดล่ะครับปู
เอานี่แม่นว่าเนี่ยหลวงปู่ให้
อันนี้ที่หลวงปู่ให้นี่ครับตองงวดเนี่ยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับผมอ่าปูให้หาหนึ่งหาแต่ว่าปูบอกผมไอ้ปูฝันว่าไอ้เขาอุ้ม
เออเออ เอออุ้มหมกแตงโม
อุ้มหมักแตงโมลอยมาผู้ชายอุ้มหมักแตงโมลอยมาเซี่ยวกันนี่บ่ปู
อืม อืม
ครับ
หมู่เดียวกัน
แล้วมาโยนหมักแตงโมลง
เออนั่นล่ะเลยสงสัยว่ามันสิเลขลางบ่เพราะว่า
ครับ ครับผม
วันนี้เอาได้เวลาที่สิเขียนแล้วเขียนเลยก็ได้
สิเขียนแล้วบ่ปู ตัวใดล่ะปู
เขียนลงนำกันนี่บ่
ครับผมนี่แล้ว
เอาเขียนมันบักเน้นๆเลย
เน้นๆเลยบ่ปูครับผมเอาเนี่ยครับปูอันนี้อันนี้ครับผม
เออ หนึ่ง
ครับ
ห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
เออ โตโตโตกันมาหนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
เออ
ตัวกันมาปูเนี่ย
บัดนี้เออ
ครับผม
บัดนี้ อันนี้มันมักออกยากไว้เจอมันแดงเนาะ
ครับ
เอาเขียนลงไปตัวนี้สองศูนย์
ครับ
เขียนข้างล่างอ่ะ
ข้างล่าง
เออ
ครับ
เขียนลงไป สองศูนย์ วงกลม
ครับ
อันนี้หนึ่งหาแล้วบัดนี้
ครับ
มาเขียนกันไว้ หนึ่งเจ็ดกับห้าเจ็ด
ครับ
เออ
เอาหาศูนย์ไม่ได้ตัดบ่ปัว
เดี๋ยวใจเย็นเย็น <laughs> หนึ่งเจ็ดก็ห้าเจ็ดเออ
โอ้ หลายหางเลยที่ปัวเนี่ย
บัดนี้ หลายแล้ววงกลมตัวนี้
อ่า ครับ
วงกลมตัวนี้
ไอ้วงกลมตัวนี้
เอออยู่ในนี่มันก็มีศูนย์หาอยู่แล้วเด้เนี่ยเออ
อ่า ครับ อ่า อันนี้ตัวร่องมาเนี่ย
นี่ เออ
อ่า
บัดนี้วงกลมตัวนี้
วงกลมตัวนี้โอ้หลายวงกลมแต่ปัว
เออ ฮะ
อ่า
เออ อันนี้หนึ่งหา
ครับ อืม
เด่น
เด่น
เด่นสุด เชียงไม้ถูก
ครับ
โอ้นี่เนี่ยสองอันนี้
อ่า
หักสองอันนี้นะ
มักสองหางนี่
เออ
อ่า ปูว่ามักสองหางนี่พี่น้อง ห้าหนึ่งห้ากับหนึ่งห้าศูนย์นะครับหนึ่งห้ากับตรงกับชุดที่ปูให้อยู่แล้ว
เออ
นะครับ
เอาเชื ขีดเชียงไม้ถูกตัวนี้
ตัวไหนปู
ตัวนี้
ตัวนี้
เชียงไม้ถูกเลย
ครับ
เออเพราะ
หนึ่งหาศูนย์
อ่า
ให้เน้นหนึ่งหาศูนย์
อ่า
หาศูนย์บ่ตัดบ่ปู
ห้าศูนย์น่ะ ขั้นตัดก็ตัดใกล้หนึ่งหานี่แล้ว
ครับ หาศูนย์เลย
แต่ว่าเดี๋ยว ห้าศูนย์ มันเห็นอยู่มันถิ่มลงทีนะ
ครับ
เอาบ่ล่างกับบนแล้ววะ
ตัวใดล่ะปู
ตัวนี้ละ
ครับ
เขียนลงไป
เขียนลงไปหาศูนย์
เออ
วงมาละปู
วงหมดแล้ว
ครับ
เขาเชียงใหม่ถูกมันแล้วดิ
ครับผม
อืม
ครับ
เออเขาจะเอาใช้กันแบบนี้บ่
ครับปู นี่แล้ว
ว่ามันสิเขียนหางไม้ใบไม้เลย
บอครับผมเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นจะได้เห็นว่าชุด
ตัวถูกตัวว่าถูกคนนี่หูจักเฮ็ดแบบนี้แล้วว่าถ้ามันถูกอะ
จังไหนปู
เฮ็ดแบบว่าอันไหนมันถูกนี่ละ
ครับ
ผู้ใดถูกกันให้เพิ่นเมืองโลด
ครับ
เออแนวเลขออกแล้วเลขบ่ถูกก็ว่าถูกมันบ่แม่น
ครับ
อืมมันเสียมันเสียภาพพจน์
อืม ครับ อ่า
ถูกก็ว่าถูกไปเลย
ผิดก็ว่าผิดบ่ปู
เออนั่นล่ะมันจะนิ่ง
อ่า บ่าวเฒ่าก็เลยเขียนร่วมให้นะครับผม
เออ อืม
แต่ว่าเลขทูบ จะเขียนเลขทูบให้อยู่นะครับท่านผู้ชม
เออ
อ่า
เลขทูปนี่ประมาทบ่ได้เด้นี่
ครับ เลขทูบปู่บึงกาฬ
อืม
นะครับท่านผู้ชม หนึ่งหนึ่งหกปะปู
แต่ว่า หนึ่งหนึ่งหกแต่ว่าเขาเปลี่ยนแผน
จังไหนปู
หนึ่งหกหนึ่งซะบ่
<laughs> เอาตามนี้แล้วปู
เอาตามนี้เลยเนาะ
อ่า นะครับผม อ่า
เออ
ใจต้องนิ่งเนี่ยปู
เออ
อ่า <laughs> สโลแกนปูท่านผู้ชม เลขทูบเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
หนึ่งหนึ่งหก
เออ
เอานี่เขียนตามนี่ให้เลย
อันเลขหลวงปู่นี่นี่ นี่ละ
พี่น้อง นี่ครับผม
บ่เคยจุดจักเทื่อก็เลยเป้าเทวดาจุดนี่
ชุดนี้เอาสรุป คือหนึ่งหาศูนย์มันมาปูชุดเน้นน่ะ
เออหนึ่งห้าศูนย์ต้องงวดหาหนึ่งห้า
อ่า หนึ่งหาศูนย์นี่ผมจะเขียนให้เพิ่นนี่
เออหาหนึ่งห้าต้องงวด
นี่ หาหนึ่งหาอยู่นี่อยู่แล้วผมบอกผมบอกอันนี้ออกมานี่
เออ เออ
ถ้าปูเน้นคือเน้นตัวนี้ท่านผู้ชม
เออ เออ
หนึ่งหาศูนย์หาศูนย์
เออ
อ่า
เน้นตัวนี้ละ
เน้นตัวนี้
เออ
อันในชุดที่ปูให้ตองวดกับชุดที่ปูโคงสุดท้าย
เออ
อ่า
มันก็มีหนึ่งหากับหาศูนย์หนึ่งหากับหาศูนย์
แต่ว่าล่างนี่สองศูนย์เม็ดเดียว
เออ
ครับผม
เม็ดเดียวเลยตัวนี้มันออกยากแต่ว่ามันกระแดงนี่มันออกยาก
สองศูนย์เม็ดเดียว ครับอืม
อืม อันนี้มันจกปูในหู
ครับ
หูมันก็ม้นแม่นบ่ล่ะ
ครับ
จกปูออกมาได้สองตัว
ครับ
เออแต่ก็ตีตัวนี้ก็ได้เยอะแต่ว่าเฮาตีตัวนี้
ล่างเม็ดเดียวคือสองศูนย์ท่านผู้ชมไม่หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้
เออเออ อืม อืม
สามตัวหนึ่งห้าศูนย์นะครับหาลอตเตอรี่ไว้ได้ได้พี่น้องได้เผื่อมาเลขท้ายสามตัวหนึ่งห้าเจ็ดนี่เด็ดปัว
อืม กันไว้คือ
กันไว้
เออ
หนึ่งห้าเจ็ดนี่กันหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดนี่กัน
เออ
ถ้าเน้นขึ้นหนึ่งห้าห้าศูนย์สองแปด
นี่ละ
สามคู่บน
ว้านี่เน้นตัวนี้
ล่างเน้นตัวนี้อ่าไอ้บนเน้นสามคู่นี่
ล่างเอออืม เออ
หนึ่งห้าห้าศูนย์สองแปดสามตัวเน้นๆคือหนึ่งห้าศูนย์
ตัวนี้ตัดออกเลยได้ว่าบุญหรือว่าตัด มันแดงเลย
อ่า ครับเห็นแดงกับไอ้ศิลปูหาปูเพิ่นมัก
เออ เออ
ครับมีสามคู่หนึ่งตัวเด่นพี่น้อง
อืม
อันนี้เน้นๆบ้าวเท่าคัดออกมาให้
อืม
หนึ่งห้าศูนย์กับห้าศูนย์
อืม
เลขถูกหนึ่งหนึ่งหก
เออ
อ่าปูวานนี่ถ้าคัดออกมาคือตัวนี้มันมาปัว
แม่น
อันหนึ่งห้าศูนย์นี่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นี่เด่นคัก
อืม
อ่าท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้มันจะต่องวดที่แล้วนี่
นี่ต้องงวดหาหนึ่งหา
อันหลวงปู่เขียนให้เบิ่งเด้
เอาหลวงปู่เขียนในเบิงแมนนะครับตอนหลวงปู่
เออเฮาเฮาบ่ทันลง
ตอนหลวงปู่เขียนให้ผมเป็นหาศูนย์หาดิปู่
อืมเฮาบ่ทันลงเด้
หาศูนย์หา
นั่นล่ะ
<laughs> เออ
เฮาสิหลายใจบ่ได้เฮาต้องนิ่ง
อ่ารุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งนี่ปู
เออเออแม่น
ถูกคือถูกผิดคือผิด
เออ
เอาท่านผู้ชม กับบ่หลายดอกพี่น้องถ้าสามคู่นะครับถ้าเน้นบนก็คือหนึ่งห้าห้าศูนย์สองแปด
อืม
นะครับสามตัวขึ้นหนึ่งห้าศูนย์ อันนี้เด่นค่าๆขึ้นหนึ่งห้าศูนย์เด่นร่องคือหาหนึ่งหาตัวกันขึ้นหนึ่งห้าเจ็ดนี่ชุดบน หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดนี่ก็เป็นตัวกันนะครับบ่มักกับบ่เป็นหยังล่างเม็ดเดียวสองศูนย์นะครับล่างเม็ดเดียวเลขถูกหนึ่งหนึ่งหกหรือหกหนึ่งหนึ่งบ่าวเฒ่าก็เลยนี่ครับเขียนตัวเด่นปูมาให้หนึ่งห้าศูนย์กับห้าศูนย์
เอาให้พรเพิ่นเพิ่นให้โชคเฮา
เอา เอาท่านผู้ชมรับพรเด้อคุณ
เออเพิ่นทำบุญกับเฮาให้โชคเพิ่นขึ้นไปบัดนี้
ครับ
ค่ะ
โชคใหญ่เลย
คุณอารีนะครับรับรับพรน้ำปูเด้อคุณอารี
อ่า เออเป็นมงคลจักรวาลใหญ่เด้อเอาให้โชคโชคมันมัน
เอาครับผม ครับ
เออคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุ้มครองเทวบุตรเทวดา ตุยหังสปโรกโสกุบัตตุทุโกนาสุปายาสาวีนาสันตุสัพพันตรายาปีวินาสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิจันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสัตวัตชีเวนะสมังโกโหตุ สัพพทาอากาสปะปะตะวันภูมิกังคามหาสมุทธาอารกกาเทวตาสทธาตุเมอนุรักขันตุอายุวโนสุขังพระลัง
สาธุให้โชคให้มานเนาะปูเนาะ
นะ
อาจจะได้เห็ดบุญน้ำปูพี่น้องเอาครับให้โชคให้มานนะครับพอกันคลิปหน้า
นะ ต้องเข้าวินละ
ครับผมสาธุครับ
ไม่